สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำเหรียญพุทธชยันตีนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งจะเป็นตัวตัด ผมเรียกเป็นตัวตัดแบบที่สองนะครับเนื่องจากมีจำนวนจำนวนการสร้างเยอะนะครับในรุ่นนี้ นะครับคร่าวๆน่าจะหนึ่งแสนสี่หมื่นเหรียญหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับสำหรับอ่าณเมติหนานะครับตรงนี้จะเป็นณเมติหนานะครับอักขระยันต์นะครับ ถ้าเป็นณเมติบางนะครับตัวจะเส้นลวดจะผอมกว่านี้ครับเส้นอักขระจะผอมและบางกว่านี้เยอะมากนะครับ อันนี้พอดีเหรียญเนี้ยผมอะได้มานะครับเพิ่งได้มาแล้วผมก็ดูว่าเป็นพระแท้นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวตัดอะมันตัดมันตัดคล้ายๆเหรียญที่แล้วที่ผมนำทำคลิปให้เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ เออพอดีผมก็เลยสอบถามไปทางกลุ่มนะครับอ่าถามพี่ๆสายตรงนะครับว่ามีตัวตัดกี่ตัวครับเรื่องผมเนื่องจากผมไม่มั่นใจนะครับว่าเพราะว่าของเลียนแบบเนี่ยรุ่นนี้เหมือนมากๆนะครับเหมือนมากๆเลยนะครับย้ำนะครับว่าเหมือนมากนะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าตัวตัดเนี่ยมีกี่แบบนะครับพอดีพี่สายตรงท่านหนึ่งนะครับหลวงปู่หงนะครับก็ให้ความรู้คำแนะนำมานะครับแต่ผมไม่ได้เช่าพระจากพี่เขานะครับแต่พี่เขาก็มีน้ำใจนะครับในการตอบคำถามนะครับที่ผมได้สอบถามพี่เขาไปนะครับ ก็ได้ความรู้ดีๆมาครับก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับจะเป็นเหรียญพุทธชยันตีนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ซูมกล้องนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นด้านหน้านะครับนี่นะครับ จะพยายามทำให้ชัดที่สุดนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับเป็นด้านหน้าเป็นโค้ดนะครับโค้ดต้องชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับโค้ดลึกนะครับบางบางอันก็ตอกบางๆไม่ค่อยติดนะครับแต่โค้ดต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้นะครับ นี่นะครับมุมโค้ดตรงนี้นะครับจะต้องเป็นคล้ายๆเป็นหลังคาแหลมๆขึ้นไปนะครับนี่นะครับหักมุมนะครับถ้าเป็นโค้งๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบโค้งๆนี่จะจะไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับตรงตรงคำว่าอุนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะหักมุมเป็นจั่วนะครับเป็นสามเหลี่ยมจั่วหักมุมไปนะครับ อ่านี่นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาท่านชัดเจนนะครับเหรียญนี้ครับถือว่าสวยนะครับ ไม่ผ่านการใช้มานะครับ อันนี้ผมจะให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้างครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปนะครับ พิจารณานะครับ พอดีพี่ชายท่านนี้ในกลุ่มเขาให้รูปการพิจารณาตัวตัดมาเพิ่มนะครับ ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ บางอย่างเราไม่รู้เราก็ต้องสอบถามสายตรงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ใช่สายตรงของอ่าหลวงปู่หงส์นะครับ นี่ครับ แต่บางอย่างอย่างที่ผมบางอย่างเกจิบางอย่างที่ผมรู้นะครับ บางทีมีพี่ๆสอบถามเข้ามานะครับ โดยที่ไม่ได้เช่าพระจากผมหรืออะไรเงี้ยผมก็ตอบให้นะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมดูแล้วไม่ใช่ผมก็จะเลี่ยงๆตอบไปว่าเออไม่ใช่แบบที่ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะไม่บอกว่าเก๊หรือแท้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างครับพระมีความหนามากนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวอีกหนึ่งตัวตัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูรอยปิ้นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ของของเลียนแบบเหมือนมากๆเลยครับ ถ้าเกิดรอยปิ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ปิ้นขึ้นมาหนาๆสูงๆนะครับสองด้านนี้นะครับ ผมดูว่ายังไม่ใช่นะครับ ถ้าปิ้นหนาเลยนะครับ หนาสูงเลยนะครับ ผมดูว่า ยังจะยังไม่ใช่นะครับ แล้วตรงเนี้ยถ้าของของ ของเลียนแบบนะครับ จะมีมุมขยักเป็นรอยเข้ามาครับ รอยถอดอ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าถ้าของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ขอบปิ้นขอบอะไรนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขยับไฟหน่อย นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ นี่ครับ รอยปิ้นนะครับ ต้องปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ ต้องไม่มีรอยถอดนะครับ นี่ครับ ขอบปิ้นด้านข้างนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะนำรูปนะครับ รูปตัวตัดตรงนี้นะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็เป็นรูปที่ว่าผมได้ความรู้มาจาก พี่ในกลุ่มนะครับ ว่า ตัวตัดนี่นะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ พี่ๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวตัดอ่ะมันจะคล้ายกันมากนะครับ เนื่องจากด้วยจำนวนการสร้างเยอะเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเป็น อ่า เป็นตัวตัดตัวแรกที่ผมทำคลิปไว้นะครับ เนี่ยจะตัดคมชัดเลยนะครับ เป็นแท่งแท่งเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ แต่ว่าความคมชัดจะน้อยกว่านะครับ นี่นะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็ได้สอบถามสายตรงไปนะครับเขาก็บอกว่าตัวตัดมันตัดเยอะนะครับจำนวนการสร้างเยอะก็เลย ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมต้องเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนะครับ นี่นะครับ ก็เลยนำมาทำคลิป ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันครับเหรียญนี้ผมก็ไม่ได้เปิดราคานะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้พระเครื่องสยามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ